ดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้
ต้มน้ำซื่อๆแล้ว
เฮาซอยปลาหมึกเนาะสิเฮ็ดหยังกินนี่ เชฟ
มันบอก อันนี้บ่ต
เพิ่นว่าสิตำปลาหมึกเนาะพี่น้อง ตำแซ่บๆเพิ่นว่า
อีที่ก็ออกกันนะ
มีหยังหนวดมัน
ที่ว่า
หนวด หนวดใหญ่ๆเลยพี่น้อง เชฟ เชฟเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เพิ่นว่าสิตำปลาหมึกกินยามมื้อแลงเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเข้ามากินนำกันเด้อจ้า ก่อนอื่นกะไผเข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องกี้สาวลาว ก่อนมื้อนี้จังสิได้ทำคลิปต่อๆไปฉันบ่มีกำลังใจทำได้พี่น้องเอ้ย มีหยังวะ ฝนกำลังตกพี่น้องแย่แย่แย่อยู่ ปิ่นไปเบิ่งตอนฝนตก ยามมื้อแลงกะ ฝนตก ฝนกำลังตกเนาะ
ออกแบบหัวไม่เธอ
ตอนนี้ก็สิตำพริกพี่น้องป้าบักพริกอันนี้มีอยู่หวังสองร้อยหน่วยพี่น้องโอ้ สองร้อยกว่าหน่วย
พ่อพ่อพ่อเยี่ยมร้ายเลยนะ
อันนี้ก็สิใส่อีกเพิ่นว่า
พ่อพ่อ
มีอยู่สองร้อย
ขี่จวบไหม
โอ้
โอ้ยบ่าวงาม
ป้าปลาหมึกเต็มกะละมังเลยพี่น้อง ว่ามันสิเบิดบ่ คือว่าบ่เบิดเนาะพี่น้อง ก็เราชมไปเรื่อยๆ โอ้ผักเอาก็มีได้ปะนี่ ขี้ข้านซอยก็เลยผักเอา แม่งเขาเอิ้นมันอันนี้คอมันเนาะ
ของน้อง
คอมันอันนี้นะ มีคอมีหนวด สามโลพี่น้องจัดไปมานี่ น้องใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะตอนนี้ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง เชฟเขาก็หลายคนอยู่ได้เห็นกับข้าวมัน
ำรสนัว
รสนัวพี่น้องคือว่าสุรสนั่นแหละปลา ใส่หลายแซ่บหลาย
หลาย
ใส่หน่อยมันสิบ่แซ่บเลย
หลายก็แซ่บหลาย
อันนั้นน้ำตาลเนาะ
แซ่บ
น้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาสองช้อน บอนเห็ดกับข้าวก็หกหกจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยน้ำลายด้วยจ้า ใส่มะนาวลงไปพี่น้อง บีบมะนาวลงไปเนาะ
ต้องไหนก็บอก
บีบมะนาวลงไป
ยังมันส่งใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็
อืมใส่มะนาวสองหน่วย
ยังมันส่ง
อันนี้ใส่มะเล่นลงไปเนาะกลัวมะเขือเครือหั่นแหละ ยวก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 เข่าเข่ากัน ยังไม่ได้ใส่ปลาหมึกก็สิเต็มโขกบ่
งานเก่านั่น ได้หรอวะ ตัก
โอ้มืดว่ะ ย้อนมาบ่ได้บ่ฝนตก
อืมโคตรได้เลย ตั้มนี้
อืมตอนนี้กำลังตำเนาะพี่น้อง
ตั้มไม่ได้บอกผม
พอมันเรือมันเรือขกเลยใส่หม้อ ปลาหมึกสามโล
อยากตัง
ปะอืม
ตักเลย ที่เข้าว่างเลย
คักคักคัก แซ่บแซ่บ
นี่ข้าวจีกแล้วนี่
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับตะไคร้
ไม่ได้ได้
ช่องกี้สาวลาวนี่เด้อจ้า
ใช่มือซีมเลยนี่
บ๊ายบาย
ซีมอย่างเดียวอ่ะ